ขอเจริญสุขเจริญธรรม เช้าวันนี้ ได้ เดินขึ้น เขาคุรุป้า
เจริญพรญาติโยม วันนี้พระอาจารย์ได้มาที่อินเดียแล้วก็ มาที่เขากุรุป้า ซึ่งเป็นเขาที่เชื่อว่าเป็น ที่ที่พระมหากัสสปะ อธิษฐาน ในสังขารร่างกายของท่านที่ ประดิษฐานหรือว่า นิพพานอยู่ที่นี่ เขากุรุป้าในห่างจากพุทธคยาประมาณ ห้าสิบกิโล เมื่อเช้าพระอาจารย์ก็เดินทางมาแล้วก็ กำลังจะเดินขึ้น ใช้กำลังพอสมควร แล้วก็เดินลงว่าจะเดิน กลับไปที่พุทธคยา น่าจะสองวันถึงสามวันโดยประมาณ ก็ให้ญาติโยมพระคุณเจ้า ให้ครูบาอาจารย์พระคุณเจ้าญาติโยมที่ติดตามได้ อนุโมทนาบุญด้วยนะ แต่ว่ายังขึ้นไม่ถึงหรอก แต่พยายาม ขึ้นไปเรื่อยๆ การขึ้นเขาเนี่ยมันเป็นธรรมะอย่างหนึ่ง สิ่งที่ควรช้า สามอย่าง หนึ่งก็คือการ ขึ้นเขานี่แหละถ้าไปเร็ว บางทีมันเหนื่อยมันหายใจไม่ทัน เดี๋ยวจะเป็นลมก่อนเดี๋ยวจะเป็นอะไรไปก่อน การขึ้นเขาท่านจึงให้เดินขึ้นช้าๆไปเรื่อยๆ เหนื่อยก็พักมีแรงก็เดินต่อ แล้วก็ เรื่องของการศึกษา การศึกษานี่ท่านก็ว่า ศึกษาไปตามลำดับ คือเราจะไปรู้อะไรแบบ ทุกอย่างหรือว่ารู้ถึงแบบที่สุดเนี่ย บางทีมันก็เป็นไปได้ยาก แต่ว่าเราสามารถเรียนรู้ได้ เหมือนเด็กอนุบาลต้องเรียน ยังไงแล้วก็ต้องมาเรียนประถม เรียนมัธยมเรียนปริญญา ปริญญาก็มีปริญญาตรีปริญญาโทปริญญาเอก อันนี้ก็เป็นการเรียนการศึกษาการปฏิบัติธรรมก็เหมือนกัน บางทีเราอาจจะยัง ยังไม่รู้ยังไม่เข้าใจ เราก็ต้องเริ่มต้น
मोबाइलवा का घरे है नियाजवा के नंबर है
ในการศึกษาไปเรื่อยๆ ตามลำดับตามลำดับ นะ พระอริยะก็มีแต่พระโสดาบัน พระสกิทานาคาพระอรหันต์ ไม่ใช่ว่า จะไปเป็นพระอรหันต์ก่อนพระโสดาบันไม่ใช่ การปฏิบัติก็สามารถที่จะพัฒนาได้อย่าคิดว่าตนเองทำไม่ได้ อย่าคิดว่าตนเองปฏิบัติไม่ได้ ถ้าเราฝึกไปเรื่อยๆเราก็สามารถที่จะเจริญได้ แม้แต่การทำมาหากิน หรือว่าการที่จะดำเนินชีวิตเนี่ย บางสิ่งบางอย่างมันไม่ได้อย่างที่เราคิด ไม่เป็นอย่างที่เราหวัง แต่เราก็อย่าไปยอมแพ้ ขอเพียงเราศึกษาเรียนรู้ให้เข้าใจ และก็ตั้งใจ ถ้ายังไม่ได้ก็เริ่มใหม่ตั้งใจใหม่ ความเพียรความพยายามมันจะนำมาซึ่งความสำเร็จ ในขณะที่เราเพียรพยายามก็จะมีการเรียนรู้ มีการพัฒนาไปในตัว ไม่ใช่ว่าเราทำอะไรไม่ได้แล้วเราก็ ล้มเลิกยอมแพ้ ไปมาเราก็เลยกลายเป็นคนล้มเหลว พ่ายแพ้ไม่สามารถที่จะไปสู่ความสำเร็จได้ ฉะนั้นแบบถึงแม้ว่าจะล้ม แต่ก็อย่าเลิกลุกขึ้นมา แล้วก็ตั้งใจใหม่ ก้าวต่อไป ถึงแม้ว่าจะหยุดบ้างพักบ้าง แต่เราก็ยังต้องสู้ต่อ ตั้งใจถึงแม้ว่ายังไม่ได้เราก็จะเพียรพยายามต่อไป ด้วยสติไม่ประมาท ด้วยปัญญาด้วยความเข้าอกเข้าใจ ฉะนั้นการศึกษาการทำมาหากินเนี่ยบางทีมันไม่ได้เลยไม่ได้อย่างที่เราคิดเราก็ ค่อยๆทำไปเรื่อยๆศึกษาไปเรื่อยๆปฏิบัติไปเรื่อยๆการศึกษาจึงต้องเป็นไปตามลำดับ สุดท้ายที่เนี่ยอันนี้สำคัญนะ
किधर है
การที่เราจะต้องรักใคร หรือว่าเราแบบให้ใจกับใครเนี่ย
मोटरसाइकिल रे? अरे हुना जो
เราอย่าเพิ่งไปวางใจเชื่อ อย่าเพิ่งไปหลงคำหวาน
ये आगे जो नीचे
อย่าเพิ่งไปหลงคำชม
अभी तो थोड़ा ही नहीं,
บางครั้งจะอกกลม
पाँच सौ ही लेकिन
บางครั้งจะเสียใจทีหลัง ฉะนั้นเวลาที่เราจะรักใครหรือว่าเราจะให้ใจใคร
अभी इतना सीढ़ी चढ़े हैं।
หรือว่าเวลาที่เราอยาก จะอะไร แบบ
जा रहा घर भाई
ทุ่มเทให้ใคร เราจะต้อง
कॉलेज जाए
พิจารณาดีๆช้าๆอย่าพึ่งไปหลงเชื่อ
पकड़े ओ है।
แต่เราก็ไม่ใช่ว่าไปดูถูกหรือว่าปฏิเสธเลย แต่อันไหนที่ควรปฏิเสธก็ปฏิเสธนะเพราะว่า
साथ में चलिए दे देंगे ऊपर।
บางทีมันยังไม่เกิดเหตุเนี่ยดีที่สุดแล้ว
ऐसे खाली जा रहा
แต่บางอย่างไม่ใช่ว่าเราจะไปแบบ ตัดสินเลย
ठीक।
เพราะบางครั้งบางคนมันก็ต้องใช้เวลาในการดูใจในการ ที่จะพิจารณา ความรักหรือว่าการให้ใจเนี่ย ต้องช้าๆอย่าเพิ่งตัดสินใจ อย่าเพิ่งปฏิเสธ เราก็สามารถที่จะเรียนรู้แล้วว่า ทำความเข้าใจแล้วเราก็จะรู้ว่าอะไรคือของจริงของแท้อะไรคือของหลอก ฉะนั้นความรักเนี่ยอย่าเพิ่งหลงนะ อย่าเพิ่งลืม ว่าบางทีบางครั้ง สิ่งเหล่านี้มันก็จะไปเชื่อใจจะไปวางใจเลยไม่ได้ รักได้ แต่อย่าหลง ถ้าจะให้ดีก็ปลงปลงปลง เราจะไม่ทุกข์กับความรัก เอาสาธุนะ เดี๋ยวก็จะเดินขึ้นไปเรื่อยๆ ประมาณ หนึ่งพันหกร้อย ขั้น นะ ไปกลับก็ สามพัน กว่าขั้น นะสาธุอนุโมทนา
เวลาผมจะเดินธุดงค์เวลาผมจะไปปฏิบัติ หรือว่าทำหน้าที่ บุคคลที่คิดถึงและมีกำลังใจมากที่สุด คือพุทธเจ้า
เส้นทางขึ้น เขานะครับ ในเช้าวันนี้
นอบน้อมบูชาย่อขันมาลาฝูงข้าได้แต่งธูปเทียนต่างไตใส่เหืองเรื่องแสงปุ่นปานแปงเทพไทย ไตซอง ลงมาชุมนุมเสพเสียงประชุมทำคือโกดกองอันสังโฆเจ้าเฝ้าเรียนเทียนทองเถิดทูนย่อยองแส่ซองป่า คุณ พระศาสตุธรรม ยังคุณคาลำทินแดนลำดวนหอมบ่มีเฮยเชยดมชมชวนส่งสู่ซอยส่วนบ่หวนบ่สูนพระอนังคโน ทรงวินโยผ่องใสไพบูลย์สืบหีดหอยธรรมเป็นสิทธิ์คำคุณบ่เสื่อมบ่สูญพระศาสนา ดังดวงตะวัน หมุนเวียนเปลี่ยนพันขึ้นตรงทิศทางอุทยานธรรมดงยางบ่มีมือห้างจืดจางศรัทธา องค์เนื้อนาบุญเอาธรรมคำจุนหนุนนำรักษา พระเถระเจ้าผู้เช่าปัญญาราชทินนามมา พระครูภาวนาศีลา วิสุทธิ์ สุภคีกาลบัดนี้มงคล โสธิผลอันสาธุชนเปรมปรี จากได้นำเถิดธรรมศาสนีเอามาเทียบที่สถิตยังกังกะมอมเป็นกถาพญายอยองคุณ เนื้อนาบุญระลึกถึงนอบน้อม ย่อโยกใส่เสียนปะเลียนจอมมาลาหอมแทนข้าบูชาคุณ นามพระอาจารย์จรันอนังคโณ สาวโกพองพิษวิสิสุน เลิศลำธรรมวินัยได้คำจูนเป็นมงคล งามอาจพระศาสนา ทรงผู้มีศีลคุณบุญเกิน ใส่เลืองเฮืองห้องทองอุสา งามแล้วสมแก้วพระรัตนา ปลูกศรัทธามหาชนเลื่อมใส สีสถานอุทยานธรรมดงยาง แบบอย่างทางธรรมนำสมัย มันคงจารีตธุดงค์ถือธงชัย เหยียบย่างไปทั้งถิ่นไทยและอินเดีย ถือวัดพอปฏิบัติวิปัสสนา เพื่อรักษาอาจาริยาบ่ให้เสีย ทรงไว้พระธรรมวินัยบ่ให้เหีย ได้กอบเกือเพื่อรักษาพรหมจรรย์ จิตอันดีงดงามผ่องแผ้วดุจดังดวงแก้วเมืองศรีลำดวนได้สู่ซอยส่วนสืบศาสนาปฏิปทาพระอนังคาโนโชติปัญโย เป็นนามอาจารย์ ใน ถิ่นฐานเมืองศรีลาลาดงดงามโอภาสที่ลาดเมืองธรรมบ่ตกต้อยต่ำบ่เสื่อมบ่สูญหุ่งเฮืองไพบูลย์เลิศลำอำไพ จาริกไปทั่วไทยเขตแคว้นจนถึงดาวแดนเมืองพุทธภูมิถิ่นฐานชุมนุมในพุทธการอินเดียเนปาลจาริกธุดงค์เพื่อนำห้อยองค์ พระศาสดา มวลศรัทธาเล่าสาธุชนจังได้มาสนห่มบารมีทรงผู้เป็นสีพระศาสนาผู้มีเมตตากรุณาอาทรเอาธรรมมาสอนปันปอนวิชาให้มีปัญญา เสริมค่าความดี วิธีอันของเขาสังโฆเจ้าผู้ทรุงได้ทรงธรรม มาวินัยอันใส่ซองประกาศกองทั่วแดนสมมิ่งแมนเจตนา ได้หักษา หีทอยบ่ดังคอยภูมิจันทร์ได้ปลูกปัน บุญแปงเบิ่งแงงสาธุชนด้วยบุงพลอันประเสริฐเป็นบ่อเกิดแห่งปัญญาภาวนา ได้สั่งสอนธรรมบวรอันดีเลิศนำมาเปิดแสดงธรรมได้น้อมนำมาเผยแผ่ โอนอท่านผู้เฮืองสมปาดเปลืองธรรมมินัยคนเหลื่อมใส ส ธาพระสังฆาวิสุทธิทรง ยังธุดงค์ยาตราได้นำพามหาชนบำเพ็ญตนภาคเพียรให้เสถียรสถาพรงามอ่อนสอนโซพินพื้นแผ่นดินศรีสะเกษขากิเลสน้อยใหญ่ มาหันภัยแห่งวัดตาดังว่าจา ลึกซึ้งอันเป็นหนึ่งบ่มีสองมหาโนปองถ้อยคำผูกเพื่อทำทำเพื่อความว่าพ้นทุกข์เป็นคำปลุกใจตนสำเร็จผลเพราะความเพียร ว่าโอโอโอนอว่าฝูงข้าขอเอาคนยกขึ้นใส่เก่าอย่ามีความเศร้าเครื่องคนหมู่มวลข้าน้อยจะขอแขนห้อยเอาบุญ จังน้อมมาโดยเครื่องสักการะคุณองค์ผู้เหนือนาบุญพระอาจารย์จรัญ โอ้ผู้คุณอนันต์
พระอาจารย์คณะสงฆ์ก็ได้
งดงามผ่องแผ้วผู้ทรงศีลแก้วพรหมจรรย์จาริกธุดงค์พร้อมคณะสงฆ์องค์สำคัญพระอาจารย์จรันอนังคโณพินโย
คุรุป้า ถ้ำพระ กัสสปะ
ธรรม
ก็
โอ สงฆ์ผู้เลิศล้ำ
เป็น ทางเดิน นั่งรถมา ระยะ ก็เป็นสถานีชิดลม คุรุป้า ก็ประมาณ สองรูป สรีระสังขารของพระมหากัสสปะนะ ไว้ ในหุบเขา
แกงข้างบ่ แกงไทยบ่ผมว่าแม่นแกงแขกเนาะ มาจากตลาด ยังไงเลย
ก็เลยเจอนะ คุณยายเนาะ
เขามากเมื่อย ใส่บาตรใส่หยังแนวบ่ยาย ได้ บ่ใส่บาตรใส่หยังแนวบ่
गुरु जी पूछ रहे हैं कैसे हैं?
แต่สันเขาอยู่ แต่สันเขาอยู่
हाँ, भूख लगल है गुरु जी के। मोटले हो चांद आहन मोटले हो
หมดแล้ว
मोटले हो। ซีนะไม่เข้าใจนะภาษาไทยไม่เข้าใจ ซีเข้าใจฮินดี
โอ้เขาเรียกฮินดี เข้าใจว่าในห้อง
เออคือบอกนะซีก็เข้าใจ
จอจอ
สี่คนนะคอหมดแล้ว อ่า
โยมบอกข้าวหมดแล้วนะ คงไม่ได้ใส่บาตรเนาะโยมบอก ข้าว หุง แจก พี่น้องกินหมดแล้ว พระมาสายเกิน ครับ ก็คงจะ ได้เดินทางไป เรื่อยๆเนาะไม่แน่ใจว่าจะไปพักที่ไหนเนาะเพราะว่า เดินไปคำตรงไหนก็คงจะหาที่พักเนาะเพราะว่า มาเดินไม่เยอะนะเป็นภาคพิเศษที่พระอาจารย์ได้ เนี่ยมาเพิ่มพลังเพิ่ม ศรัทธา ในที่การที่จะไปจาริกธุดงค์ ใน ที่จะถึงนี้เนาะ อนุโมทนาบุญด้วยกันทุกท่านทุกคนเด้อ มีส่วนแห่งบุญมีส่วนแห่งธรรม อนุโมทนาสาธุ